คู่มืออธิษฐานแห่งชาติ 40 วัน โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปพ. Love Thailand in Prayer ขับเคลื่อนพันธกิจรักประเทศไทย
วันที่ 27 ตุลาคม 2024 ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้ารักคุณมากแค่ไหน ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ ทิตัสบทที่ 3 ข้อ 5 พระองค์ทรงช่วยให้เรารอด มิใช่เพราะการกระทำที่ชอบธรรมของเราเอง แต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระให้เรามีใจบังเกิดใหม่ และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 7 ถึง 11 กล่าวว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้ลูกเมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อลูกขอปลา เพราะฉะนั้น ถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกที่ขอต่อพระองค์ เมื่อพระเยซูทรงสอนเรื่องการอธิษฐาน พระองค์ไม่เพียงแต่ให้แบบอย่าง แต่ยังทรงอธิบายถึงท่าทีที่ผู้เชื่อควรมีเมื่อพวกเขาเข้าเฝ้าพระเจ้า พระคริสตธรรมตอนนี้จึงมีชื่อว่าคำอธิษฐานของพระเยซู พระองค์ทรงขยายความเข้าใจเกี่ยวกับการอธิษฐานให้กับเหล่าสาวกอย่างเฉพาะเจาะจง พระเจ้าทรงให้ความสำคัญต่อทุกคำทูลขอของผู้เชื่อ พระองค์ทรงหนุนใจให้เราทูลขออย่างต่อเนื่อง และมั่นใจว่าพระองค์ทรงสดับฟังทุกครั้ง ทรงเปรียบเทียบภาพที่เข้าใจง่าย เพื่อแสดงให้เห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้า ในฐานะของพระบิดาผู้ทรงรักและห่วงใยบุตรของพระองค์ ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 9 ถึง 11 ว่า ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้บุตรเมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อบุตรขอปลา ถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอจากพระองค์ พระเยซูทรงใช้ภาพเปรียบเทียบความรักของพ่อที่มีต่อลูก แม้พ่อผู้เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบยังรู้จักให้สิ่งดีแก่ลูกของตน แล้วพระบิดาผู้เป็นแหล่งแห่งความรักที่สมบูรณ์แบบ จะไม่ให้สิ่งที่ดีกว่านั้นแก่ลูกของพระองค์หรือ แน่นอนเมื่อลูกขอข้าวกิน คุณพ่อไม่มีทางให้ก้อนหิน เพราะมันไม่ใช่อาหารสำหรับลูก หรือเมื่อลูกขอปลา พ่อก็ไม่มีทางให้งู ซึ่งเป็นอันตรายแก่ลูก ความรักของพ่อแม่ประเสริฐยิ่งนัก แต่ความรักของพ่อในสวรรค์ประเสริฐยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูกที่มาอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ นี่คือหัวใจสำคัญของคำสอนที่พระเยซูต้องการให้เราเข้าใจเกี่ยวกับพระลักษณะและพระทัยของพระเจ้า เพื่อเราจะมีท่าทีที่เหมาะสมเมื่อเรามาอธิษฐานต่อพระองค์ ความจริงนี้จะเปลี่ยนทัศนคติในการอธิษฐาน และจะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าให้เหนียวแน่น เมื่อใดที่เราตระหนักว่า พระเจ้าทรงรักเรายิ่งกว่าที่เรารักลูกของเราเอง เราก็จะสามารถเข้ามาหาพระองค์ด้วยความมั่นใจและไม่มีความลังเลใจ เรายังสามารถทูลขอด้วยความเชื่อมั่นว่า พระองค์ทรงได้ยิน และปรารถนาที่จะตอบสนองต่อความต้องการของเราเสมอ และพระองค์จะทรงประทานสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแก่เรา ตามพระปรีชาญาณอันสมบูรณ์แบบของพระองค์
หัวข้ออธิษฐานในวันนี้ หัวข้อที่ 1 ขอให้ข้าพระองค์เข้าใจความรักของพระเจ้า และคำตอบจากพระเจ้าจะเป็นน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงความเชื่อและความวางใจในพระเจ้าตลอดไป ข้าพระองค์ขอถวายชีวิตให้พระองค์ทรงปกครองดูแล และจะไม่สงสัยในความรักของพระองค์อีกเลย หัวข้อที่ 2 อธิษฐานเผื่อจังหวัดฉะเชิงเทราขอให้พันธกิจของพระเจ้าด้านการประกาศติดตามผลสร้างสาวกเติบโตและเกิดผลถวายเกียรติพระเจ้าในทุกๆคริสตจักร ขอให้ทุกคริสตจักรในจังหวัดฉะเชิงเทรามีที่ดินและมีอาคารเป็นของตัวเอง ขอให้ศิษยาภิบาลและสมาชิกของทุกคริสตจักรเปี่ยมล้นไปด้วยการทรงเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้พระวจนะของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ในคริสตจักรและชีวิตคริสเตียนทุกคนในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเรามีชีวิตที่เต็มด้วยชัยชนะของพระเจ้า และในหัวข้อที่ 3 อธิษฐานเพื่อจังหวัดระยอง ขอพระเจ้าให้ทุกคริสตจักรรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในการรับใช้และการทำงานร่วมกัน ขอพระเจ้าขยายเพิ่มพูนคริสตจักรให้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ในจังหวัดระยอง เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน สุดท้ายนี้หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องส่งต่อพระพรเพื่อไปสู่เป้าหมายขับเคลื่อนพันธกิจรักประเทศไทย Love Thailand 111 ด้วยการเพิ่มเพื่อนใน LINE Official นะครับ โดยเข้าไปที่การเพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหาว่า @lovethailand อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับ แล้วก็สามารถกดเพิ่มเพื่อน และลงทะเบียนแจ้งชื่อจังหวัดของท่าน เพื่อร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และวันนี้นะครับพี่น้องสามารถกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ